ค่ะนี่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะเป็นของสมาคมกู้ภัยกกไซนะคะหนูนายืนอยู่กับคุณวสันต์จันโทค่ะและคุณพงศักดิ์แถวปานะคะเป็นตัวแทนของกู้ภัยกกไซของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จุดตรงไหนของจังหวัดเพชรบูรณ์คะ
ตอนนี้เราก็พาทีมงานมายืนอยู่ที่บริเวณเขาเรียกว่าโค้งบ้านสักงอยครับเขตอำเภอหล่มสักตำบลวัดป่าครับผมเป็นโค้งสักงอยครับ
ทำไมต้องเรามาต้องแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับโค้งนี้คะ
คือว่าโค้งนี้ภายใน1เดือนหรือ2เดือนที่ผ่านมานี้จะเกิดอุบัติเหตุประมาณสัก3 ถึง 4 ครั้งครับเป็นโค้งที่ว่าเราสามารถที่ว่าบางท่านที่ว่าเป็นคนต่างจังหวัดที่ใช้เส้นทางนี้อาจจะไม่รู้ว่าโค้งนี้จริงๆแล้วความเร็วอาจจะใช้ไม่เกินประมาณสัก80 ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ส่วนใหญ่รถที่ผ่านมาที่สังเกตได้จากด้านหลังเรานี่ รถจะใช้ความเร็วประมาณสัก100 ถึง 120 ชั่วโมงทำให้เกิดอุบัติเหตุง่ายขึ้นนะฮะ
ค่ะเส้นทางที่มุ่งหน้าไปด้านหน้าเนี่ยเป็นเส้นทางไปไหนคะ
ก็จากตัวเมืองหล่มสักนะฮะออกมานี่มุ่งหน้าเข้าอำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับด้านหลังเราก็เป็นเขตติดต่อของอำเภอหล่มเก่ากับหล่มสักครับผม
ค่ะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย จากเดิมแล้วเนี่ยมีเส้นทางจุดเสี่ยงอันตรายมากมายเลยแต่จุดตรงนี้เนี่ยเราต้องการให้ทางการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็คือว่าเราอยากให้เพิ่ม ป้ายบอกทางให้ชะลอความเร็วแล้วก็แถบสะท้อนแสงหรือว่าอาจจะมีรั้วเหล็กที่สามารถมากั้นไม่ให้รถหลุดกระเด็นออกไปหาบ้านชาวบ้านแถวนี้ครับที่บ้านแถวของชาวบ้านแถวนี้
ค่ะจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมานี่เก็บบ่อยแค่ไหนคะสำหรับโค้งนี้
ครับ ก็ล่าสุดที่ผ่านมาก็เป็นรถกระบะพุ่งเข้าจะเป็นฝั่งตรงข้ามของเราอยู่ด้านหน้าของเรานี่ครับซ้ายมือ มีคนเจ็บถึง2คนครับแล้วก็ มีอีกหนึ่งเคสเป็นรถเก๋ง มุ่งหน้าเข้าอำเภอหล่มเก่าชนเสาไฟฟ้าล้มไป2ต้นครับที่ว่าล่าสุดมา
ค่ะ ค่ะ ก็คืออยู่ที่โค้งนี้เลยทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นที่โค้งนี้ครับผมใช่ครับ
ค่ะอยากเตือนให้ท่านผู้ชมระมัดระวังเส้นทางนิดๆนะคะ
ก็คือว่าเราก็อยากจะแนะนำประชาชนนะครับที่ใช้เส้นทางของ เส้นหล่มสักภูเรือจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานี่เองนะให้ เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ความเร็วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลากลางคืนนี่มันก็แสงไฟมันอาจจะไม่เพียงพอครับอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุง่ายขึ้นครับผม
ค่ะเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความพร้อมของทางกู้ภัยกกไซนะคะว่ามีความพร้อมยังไงบ้างคะสำหรับในการเตรียมรับมือ
คือตอนนี้เรื่องอุปกรณ์ก็ยังขาดแคลนอยู่อาทิหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เช่น ออกซิเจน อุปกรณ์ดามคอดามกระดูกคอ ที่ดามหลัง KD ว่า KD นี่คือสำคัญมากสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บที่ประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
การเคลื่อนย้ายผู้ประสบอุบัติเหตุจากกระดูกสันหลังและต้นคอถ้าไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถช่วยเหลือได้ถูกต้องคือผู้บาดเจ็บ สามารถพิการหรือเสียชีวิตได้เลยคือส่วนตรงนี้สำคัญมาก
ค่ะ
และ ยังช่วงโค้งสักงอยคืออุบัติเหตุจะเยอะมากครับก็คือแต่ละเคสจะคือหนัก มีผู้เสียชีวิตติดภายในยานพาหนะไม่สามารถออกได้เลย จากที่อาการหนักยังสามารถช่วยได้แต่ก็ เราขาดอุปกรณ์ การตัดซากรถตัดถ่างอุปกรณ์อย่างเงี้ยครับ ก็คือเราต้องการอุปกรณ์ตัวนั้นเพื่อมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ทันท่วงที
ตรงนี้สามารถติดต่อหน่วยงานได้ที่เบอร์ติดต่อเบอร์ไหนคะ
หากพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนถ้าเกิดประสบอุบัติเหตุ หรือว่า ผ่านพบเห็นผู้ป่วยหรือว่าอุบัติเหตุอย่างใดก็โทรมาที่ 056701813 นะครับเป็นเบอร์ของทางสมาคมกู้ภัยกกไซของเราเองครับหรือไม่งั้นก็อาจจะโทรติดต่อไปที่สายด่วน 1669 ครับไม่เสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นครับผม
ค่ะ standby ถึงกี่โมงแจ้งท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ ก็คือว่าของเรานี่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอด 24 ชั่วโมงครับไม่เว้นวันหยุดราชการครับผม
เป็นคนกลุ่มไหนคะที่เส้นทางนี้แล้วหลุดโค้งไป
บางทีก็ต่างจังหวัดค่ะมาจากกรุงเทพจะไป เมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็มาเที่ยวกัน บางทีเขาก็ ไม่ทันระมัดระวังเพราะว่ามีโค้งเขาคงว่าโค้งแค่นี้คงไม่เป็นอะไรแต่โค้งนี้อันตรายมาก อยากจะให้ช่วยแนะนำเขาหน่อยว่า อย่าให้มาถึงโค้งแล้วขอให้ขับช้าๆหน่อยเพราะเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
ค่ะ แล้วก็ความ
คือว่าไปแล้วจะได้รับความเดือดร้อนก็ไม่อยากจะให้ใครถูกเนาะ
ค่ะก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยค่ะ